สวัสดีค่ะ อสังหาหวานหมูวันนี้นะคะ จะมารีวิวบ้านใจกลางลาดพร้าวที่เขาบอกเลยนะคะว่าที่นี่คือ Secret Island แห่งเดียวในประเทศไทย จะสวยงามอลังการเลิศเลอแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหวานมาอยู่ที่โครงการ Nivass สุคนธสวัสดิ์10 ค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ใจกลางลาดพร้าวเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติมาจากถนนลาดพร้าวนะคะ เราก็แค่เลี้ยวเข้าซอยลาดพร้าว 71 ก็จะตรงมาถึงที่นี่เลยค่ะ หรือว่าถ้าสมมติมาจากทางเลียบด่วนค่ะเลี้ยวเข้าซอยตรง Central Eastville นะคะ ก็จะมาถึงที่นี่ภายใน 8 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือว่าถ้าสมมติจะออกจากถนนซอยสุคนธสวัสดิ์10 นะคะ มันก็จะไปถึงถนนเกษตรนวมินทร์ได้โดยเวลาแป๊บเดียวเลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นบ้านแฝด4หลัง ซึ่งจุดเด่นแรกที่หวานเห็นนะคะ ก็คือมีที่จอดรถถึง 4 คันพร้อมประตูอัตโนมัติ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วบ้านในเมืองอะค่ะ ก็จะสามารถหาที่จอดรถแบบ 4 คันแบบเยอะๆแบบนี้เป็นไปได้ยากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในบ้านจะมีจุดเด่นอื่นๆอะไรอีกบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะหวานเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วค่ะ เป็นโซน living room นะคะ แค่เข้ามานะคะ ก็รู้สึกได้ว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านแฝดค่ะ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยว เพราะว่าสิ่งที่หวานเห็นนะคะ คือมีกระจกล้อมรอบ แล้วตัวบ้านนะคะ ก็ไม่ได้ติดกับใครเลย ก็ให้ความรู้สึกแบบบ้านเดี่ยวจริง ๆ ค่ะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวหวานพาไปดูว่าถ้านั่งตรงห้อง living room จะเป็นยังไงนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นโซน living room ค่ะ คือพอนั่งนะคะ สิ่งที่สัมผัสได้อย่างชัดเจนมากที่สุดคือความโปร่งโล่งสบาย เพราะว่าตรงนี้นะคะมีเพดานสูงถึง 5.7 เมตรทำให้พอเวลาเรานั่งตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกโปร่งโล่งสบายจริงๆ แล้วก็ด้วยความที่เป็นกระจกล้อมรอบทุกด้านนะคะ เราก็จะสามารถเห็นวิวได้หมดเลย เห็นน้ำว่าล้อมรอบตัวบ้านเรายังไงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเรามองไปด้านหลังค่ะ เราก็จะเห็นสระส่วนตัวหลังบ้าน แล้วก็สวนแนวตั้งหรือว่า vertical garden ของเราค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ยังกว้างมากพอที่เราจะสามารถดูโปรเจคเตอร์ดูทีวีขนาด 100 นิ้วได้แบบสบายๆเลยค่ะ ความพิเศษของ Living Room นะคะ ยังไม่ได้หมดไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีความพิเศษเพิ่มเติมอะไรอีกบ้างค่ะ และความพิเศษของห้อง Living Room นะคะ ก็ยังอยู่ที่ประตูกระจกค่ะ ประตูตรงนี้นะคะ นอกจากจะสามารถกันเสียงข้างนอกได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ประตูตรงนี้ยังสามารถเปิดสุดได้ถึง 2 ทิศทางเลยค่ะ ที่นี่นะคะ พอเราเปิดออกมา เราจะได้ความรู้สึกว่าเอาสวนเอาสระหลังบ้านมาไว้ในห้อง living room เลยค่ะ เป็นการ connect กับธรรมชาติได้มากขึ้นนะคะ ประตูนี้นะคะ ถึงแม้มันจะดูใหญ่ดูแข็งแรงทนทาน แต่ว่าน้ำหนักเบามากเลยนะคะ ก็สามารถเปิดได้โดยง่าย ๆ เลยค่ะ ก็เปิดมาสุดนี้เราก็จะเห็นว่าเราจะอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้มากแค่ไหนค่ะ โครงการยกความรู้สึกของการพักผ่อนในรีสอร์ท 6 ดาวของ pool villa ที่ภูเก็ตมาไว้ใจกลางลาดพร้าวด้วย sunken ที่เวลาคุณนั่งคุณจะได้ connect กับน้ำมากขึ้นเพราะว่าน้ำอยู่ในระดับเดียวกับคุณเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เรานั่งริมน้ำเราจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจเป็นเหตุให้ทางโครงการนะคะออกแบบให้มี sunken อยู่ในสระส่วนตัวหลังบ้าน หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆเรากลับมานั่งฟังเสียงน้ำตกสบายๆดูสวนเขียวๆเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานและลองคิดดูนะคะว่าถ้าเรามานั่งจิบกาแฟเช้าๆอากาศดีๆหรือดื่มไวน์ชิลๆในตอนเย็นเราจะรู้สึกดีขนาดไหน เพราะบริเวณสระนะคะหันไปทางทิศใต้จะสามารถรับลมได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะไม่ร้อนด้วยนะคะเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยตกอยู่ข้างๆบ้านแทน พอมานั่งตรงนี้ค่ะหวานรู้สึกเลยค่ะว่าเหมือนนั่งอยู่ในรีสอร์ทริมทะเลคืนละ 20,000 บาทนั่งแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะลุกไปไหนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหวานก็มาอยู่ที่มุมทำงานของบ้านนะคะซึ่งอยู่บริเวณชั้น 2 หรือว่าชั้นลอยของตัวบ้านค่ะซึ่งจุดนี้นะคะเป็นจุดที่เห็นวิวที่สวยที่สุดของตัวบ้านเลยค่ะถ้าอยากรู้ว่าหวานเห็นวิวอะไรนะคะลองดูสิคะ จากตรงนี้นะคะลองคิดดูนะคะว่าถ้าสมมุติเราทำงานมาเหนื่อยๆเวลาเราทำงานประชุมเครียดๆและเราได้เห็นสระเห็นสวนหลังบ้านเราก็จะมีความรีแลกซ์แล้วก็จะสามารถทำให้เรามี energy ในการกลับมาทำงานได้มากน้อยแค่ไหนค่ะแล้วก็ตรงจุดบริเวณนี้นะคะเรายังสามารถเห็นลูกของเราที่เล่นน้ำอยู่ที่สระส่วนตัวหลังบ้านก็ได้หรือว่าจะสามารถดูคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งดูทีวีอยู่ด้านล่างสามารถ connect กับทุกคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ มาถึงห้องนอนชั้น 2 บ้านนะคะตอนแวบแรกที่หวานเดินเข้ามานะคะหวานนึกว่าเป็นห้อง master เพราะว่าห้องนี้มีขนาดใหญ่มากๆเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะวางเตียงขนาด 6 ฟุตแล้วนะคะยังมีบริเวณโซนนั่งเล่นแล้วก็ยังมีโซนที่นั่งทำงานได้ด้วยนะคะซึ่งจุดๆนี้ค่ะบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ห้องนี้นะคะถือว่าอินเทรนด์มากๆเลยค่ะเพราะว่าห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ใช้สำหรับประชุมออนไลน์หรือว่าทำการไลฟ์สดขายของนะคะห้องนี้นะคะทางโครงการเขาออกแบบให้เป็นห้องส่วนตัวเวลาเราทำงานเวลาเราประชุมหรือว่าทำการไลฟ์สดขายของเราก็จะได้มีสมาธิมีโฟกัสที่อยู่จดจ่อกับงานนะคะซึ่งห้องนี้ค่ะนอกจากเราจะสามารถทำเป็นห้อง private แล้วเรายังสามารถจัดฉากด้านหลังที่เป็น background ในการประชุมออนไลน์หรือว่าทำการไลฟ์สดให้ตรงกับ topic ของเราก็ได้ด้วยค่ะซึ่งห้องนี้นะคะถ้าเราไม่อยากทำเป็นห้องประชุมออนไลน์หรือว่าห้องไลฟ์สดขายของนะคะเราก็สามารถดัดแปลงให้เป็นห้อง Passion Room หรือว่าห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้ค่ะ ห้องนอนนี้นะคะก็คือห้องนอนที่ 4 ของบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ทางโครงการเขาออกแบบให้เป็นห้องเด็ก ซึ่งห้องเด็กนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นห้องเล็กสุดของบ้านแต่ว่าขนาดไม่เล็กเลยนะคะ เพราะว่าสามารถวางเตียงใหญ่ได้ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งโซนแรกที่เราจะพาไปดูนะคะ ก็คือโซน Walk-in Closet ค่ะ ซึ่ง Walk-in Closet ตรงนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นตู้ 2 ฝั่ง หรือว่าจะทำตู้นะคะ เรียงต่อกันนะคะ ได้สูงสุดถึง 10 เมตรเลยค่ะ ซึ่งในห้องตัวอย่างตรงนี้นะคะ ก็ทางโครงการเขาก็ออกแบบมาว่าถ้าสมมติเราวางเสื้อผ้านะคะ ตลอดแนวแบบนี้นะคะ มีชั้นวางรองเท้าอยู่ข้างล่าง ตู้ใส่ของหรือว่าทำเป็นตู้ปิดด้านหลัง หรือว่าจะมีชั้นวางกระเป๋าใบโปรดของคุณค่ะ หรือแม้แต่โซนตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนที่เราวางอ c เซสซอรี่ต่างๆ จะมานั่งแต่งหน้านะคะ เตรียมความพร้อมในการออกไปใช้ชีวิตในแต่ละวันก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่ห้องน้ำ master ค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะ เป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่มาก เพราะว่าพื้นที่นะคะเกือบเกือบ 20 ตารางเมตร ก็คือพอๆกับคอนโดห้องเล็กๆห้องนึงเลยนะคะ ซึ่งในห้องน้ำ master ค่ะ นอกจากจะมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่นะคะ ยาว1เมตร70 เซนแล้ว ห้องน้ำตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างทำให้ตรงนี้เราไม่อึดอัดเลย เราจะนอนแช่น้ำเป็นชั่วโมง เราจะเปิดคอนเสิร์ตหรือว่าทำธุระส่วนตัวนะคะ ก็จะไม่รู้สึกอึดอัดเลย ก็จะรู้สึกโปร่งโล่งสบายค่ะ มาถึงโซนที่เป็นเคาน์เตอร์วางอ่างล้างหน้ากันบ้างนะคะ คือเนื่องจากห้องน้ำ master เนี่ยมีขนาดใหญ่มาก เราเลยสามารถมีเคาน์เตอร์นะคะที่กว้างถึง 2.7 เมตร คือนอกจากเราจะวางอ่างล้างหน้าที่เป็นแบบ his and her ของฉันอันของเธออัน เราก็ยังมี space ระหว่างอ่างล้างหน้าด้วยนะคะ เวลาเราทำธุระส่วนตัวนะคะ ก็จะไม่กินพื้นที่กันละกันค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะทำให้เราวางของใช้ได้อีกเยอะเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ สุขภัณฑ์ทุกตัวใช้ Kohler ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า Kohler นะคะได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความหรูหราค่ะ ไม่แค่นั้นนะคะ ทางโครงการเขาละเอียดมากค่ะ เขาออกแบบให้ก๊อกน้ำนะคะ เป็นระบบ touchless นะคะ คือไม่ต้องเอาไปมือไปเปิดปิดก๊อกน้ำนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้เพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะ ตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่ห้องนอนในส่วนของ Master Bedroom ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ทางโครงการเขาออกแบบมาเหมือนรีสอร์ทเลยค่ะ คือพอเข้ามาตรงนี้นะคะ เราจะแอบเห็น sexy bath ค่ะ ก็คือเราจะเห็นว่าแฟนของเรานะคะ แช่อ่างอาบน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นความเซ็กซี่เบาๆนะคะ แล้วก็มาในส่วนตรงเตียงค่ะ ตอนนี้ก็คือวางเตียงขนาด 6 ฟุต แล้วตรงนี้ค่ะทางโครงการเขาออกแบบให้มีเพดานสูงถึง 3 เมตร เวลาเรานอนก็จะรู้สึกสบายไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็ห้องนอน master ค่ะ มีพื้นที่ใหญ่มาก เรามีพื้นที่เหลือๆนะคะ ในการวาง daybed แล้วก็วางเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ที่เราจะวางเครื่องดื่มแก้วโปรดของเรานะคะ หลังจากที่เราทำงานมาเหนื่อยๆเราอยากจะพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ เราเพียงแค่เดินไปหยิบเครื่องดื่มแก้วโปรดของเรา แล้วก็นั่งจิบอยู่บริเวณ daybed ก็ได้ค่ะ Sky Rooftop Garden ทางโครงการคิดมาเพื่อให้ครอบครัวมีพื้นที่กิจกรรมที่หลากหลายภายในบ้าน ด้วยการออกแบบให้มี Rooftop Garden ให้คุณได้นั่งชมสวนสวยๆ โดยรอบ หรือจะจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวกินกับเพื่อนๆก็ได้ ที่นี่เวลาเย็นๆอากาศจะดีมากค่ะ เพราะโดยรอบไม่มีตึกสูงมาบังลมเลย แถมยังสามารถชมพระอาทิตย์ตกสวยๆได้ในทุกวันด้วยค่ะ และจุดนี้นะคะก็คือจุดที่จะเติมความสดชื่นให้กับเราได้ในทุกเช้านะคะ หลังจากที่เราลงมาจากห้องนอน นี่คือสาเหตุว่าทำไมโครงการนะคะ ถึงออกแบบให้มีสระน้ำล้อมรอบตัวบ้าน เพื่อที่จะเติมเต็มความสดชื่นให้กับเราได้ในทุกเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะหวานมาอยู่ที่โซน kitchen ค่ะ หรือว่าโซนห้องครัวนะคะ ซึ่งครัวที่นี่ค่ะ จะบอกว่าใหญ่เพียงพอสำหรับการวาง island ขนาดใหญ่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะทางโครงการนะคะออกแบบให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันที่จะเป็นครัวฝรั่งทำกับข้าวเล็กๆ น้อยๆนะคะ ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะถ้าเรากังวลว่าเราอยากจะทำอาหารเป็นแบบจริงจังเลย ตรงนี้ค่ะก็สามารถออกแบบต่อเติมให้เป็นห้องกระจกปิดกั้นนะคะ เพื่อป้องกันทั้งกลิ่นแล้วก็ทำให้มันเป็นโซนส่วนตัวในการทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ทางโครงการค่ะเขาคิดมาแล้วนะคะว่าถ้าสมมุติเราอยากจะติดตั้งเครื่องดูดควันนะคะ เราสามารถเอามาติดตั้งได้เลยทันที เพราะว่าทางโครงการเขาออกแบบระบบไว้ให้หมดแล้วค่ะ ซึ่งเวลาเราทำกับข้าวไปนะคะ เราจะสามารถเห็นวิวสระสวนของเราแล้วก็ connect กับ Family Members ของเราภายในบ้านได้ด้วยค่ะ
เห็นด้วยกับหวานใช่ไหมคะว่าที่ Nivass เนี่ยเขาออกแบบบ้านให้บ้านของคุณเป็นรีสอร์ท6ดาวได้จริงๆ และพิเศษช่วงนี้นะคะ มีส่วนลดถึง 2,500,000 บาท อย่าลืมนัดหมายเข้าชมตาม contact ที่หน้าจอตอนนี้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้ากับอสังหาหวานหมู จัดการอสังหายังไงให้เป็นเรื่องหมูหมู สวัสดีค่ะ